สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการตอบคำถามนะครับ ก็คือมีสมาชิกหลายคนในช่อง KennyAdventure ของเรานะครับ ทาง YouTube Channel เนี่ยได้ถามคำถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับการดูคลิปวิดีโอที่ผมเคยโพสต์ไว้นะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการใช้ Microsoft Office นะครับ อันประกอบไปด้วย Word Excel PowerPoint แบบออนไลน์นะครับ แบบถูกต้องนะครับ ทีนี้ได้รับความสนใจอย่างมากครับ ก็จะมีผู้ชมเนี่ย ถามปัญหาเข้ามาเยอะเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะตอบเป็นข้อๆไปนะครับ นะฮะ ถ้าใคร ยังไม่เคยใช้นะครับ แนะนำว่าให้ไปดูคลิปย้อนหลัง ตัวนี้ก่อนนะครับ ผมทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ใต้ คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ คำถามที่ถามมาว่าถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตจะใช้ตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ตอบเลยนะครับว่าใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น Microsoft Word Excel PowerPoint เป็น Office แบบออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับ ทีนี้เวลาที่เราเนี่ย สร้างเอกสารใหม่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ เราก็กดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นสมมุติว่าเราพิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ ภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับสมมติว่าขยายตัวอักษรให้ใหญ่สักนิดนึงนะครับ แบบนี้ อ่าหลังจากที่พิมพ์แล้วนะครับ มีฟอนต์ไทยสารบัญให้เราใช้ไหมนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองเลือกฟอนต์ไทยสารบัญนะครับ ก็จะอยู่ช่วง ท้ายๆนะครับ ขึ้นต้นด้วย ที เอช สารบัญ พี เอส เค นะครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นฟอนต์ไทยสารบัญที่นิยมใช้กันในราชการได้แล้วนะครับนะฮะ ส่วนคำถามถัดไปนะครับที่ถามว่า เราเนี่ยสามารถที่จะเซฟเป็น พี ดี เอฟ ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้นะครับ วิธีการนะครับ ก็ให้เราไปที่เมนูแฟ้มข้อมูลนะครับ หรือเมนูไฟล์นะครับ จากนั้นกดบันทึกเป็นหรือเมนูที่เขียนว่า Save As นะครับ แล้วก็จะมีให้เราเลือกครับ ก็คือเป็น Download as พี ดี เอฟ นะครับ ถ้าเรากด Download as พี ดี เอฟ เนี่ยก็จะได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ โหลดดาวน์โหลดลงมานะครับ อยู่ในเครื่องเรา ตรงนี้ก็จะอยู่ในเครื่องเราแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ไฟล์ที่เพิ่งดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ก็คือไฟล์นี้นั่นเองนะครับ เราสามารถเปิดได้โดย ใช้เว็บเบราว์เซอร์เปิดก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ดาวน์โหลดลงมานะครับ สามารถที่จะเอาไปสั่งพิมพ์ได้นะครับ ถ้ามีเครื่องพิมพ์ติดตั้งอยู่ก็กดปริ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปที่คำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าต้องการที่จะ ดาวน์โหลดลงมาเซฟเป็นไฟล์ Microsoft Word นะครับ ให้เราเลือกหัวข้อนี้ครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดอะ Copy นะครับ ตรงนี้ก็จะดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ Microsoft Word นะครับ พอเราไปเปิดใน เจ้าตัวไฟล์ Explorer ดูนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ Microsoft Word ตรงนี้มานะครับ นะซึ่งถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไม่มีโปรแกรม Microsoft Word ติดตั้งในตัวเครื่องเราก็จะเปิดไฟล์ไฟล์นี้ไม่ได้นะครับ ก็จะไม่ยอมให้เปิดนะครับ อ่าตอนนี้ก็ตอบคำถามแล้วนะครับว่าสามารถเซฟเป็น พี ดี เอฟ ได้ แล้วก็เซฟลงเครื่องเป็นไฟล์ docx ได้นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ของ Microsoft Word ทำได้นะครับ นอกจากนั้นครับยังสามารถเซฟออนไลน์ได้นะครับ การเซฟออนไลน์นะครับ เราสามารถเลือก Save As ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะให้มันทำอัตโนมัตินะครับ นะฮะก็คือปกติแล้วนะครับ ตัว Microsoft Word ออนไลน์ตัวนี้มันจะเซฟลง ดิสออนไลน์ที่เรียกว่า OneDrive นะครับ ซึ่งเป็นของเรานะครับ มันจะเซฟอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับวิธีการดูว่าออนไลน์อยู่ที่ไหนนะครับ มีไฟล์อะไรบ้างให้เรากดไปที่จุดเก้าจุดตรงนี้นะครับ เราก็เลือกไปที่ OneDrive นะครับ ตัว Disk ออนไลน์ของเราเนี่ยมันจะถูกเรียกว่า OneDrive นะครับ ไฟล์ที่เราเซฟไว้มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อไฟล์หรือว่าดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้ลงมาก็ได้นะครับ และสำหรับคนที่เข้าไปใช้แล้วนะครับ แล้วก็เวลาจะบันทึกข้อความหรือ อาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีข้อความแจ้งขึ้นมาว่าให้เราเนี่ย ไปสมัครใช้งาน Microsoft สามหกห้า นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับว่า เราเนี่ยบรรทัดนี้นะครับ มีพื้นที่เหลืออยู่หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยใช้พื้นที่ไป หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เมกะไบต์นะครับ ซึ่งมีอยู่ ห้า กิกะไบต์นะครับ ถ้าคุณ มีแถบตรงนี้ขึ้นจนเกือบเต็มนะครับ เต็ม ห้า กิกะไบต์เนี่ยหมายความว่าพื้นที่ไม่พอนะครับ เขาจะให้เราไป เขาจะมีข้อความแจ้งให้เราไปสมัครโหมด พรีเมียมนะครับ ซึ่งต้องเสียเงินนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราดูครับว่า พื้นที่ตรงนี้เหลือเพียงพอหรือเปล่านะครับ ให้สังเกตดูก่อนนะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ซึ่งผมน่าจะตอบคำถามได้ครบถ้วนตามที่ทุกคนถามมานะครับ ทีนี้ถ้ามีคำถามตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่นะครับ สามารถโพสต์ลงใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหาคำตอบแล้วก็มาตอบให้นะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ให้ผมสักนิดนึงนะครับ ผมจะได้รู้ว่าคลิปตัวนี้ ทำออกมาสไตล์นี้แล้วมีประโยชน์จะได้ทำออกมาเรื่อยๆอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ